สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซุ้มยิงปืน งานกาชาดบูธสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทริคดีๆในการ ทำยังไงให้ได้รางวัลนะครับ เริ่มต้นก่อน เบาๆนะครับเบาๆนะ คุณต้องซื้อไอ้ที่จะมาเล่นเกมเนี่ย ขั้นต่ำนะ2ใบนะครับเริ่มต้นทำไมต้อง2ใบเริ่มต้นก่อนนะครับอันนี้เป้าว่างอยู่นะ เราต้องเริ่มจากการเล็งเพื่อหาศูนย์นะครับนะบางทีสายตาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางทีลูกน้องผมยิง อย่างหนึ่งเห็นอย่างหนึ่งการกระดิกนิ้วปุ๊บมันทำให้ปืนเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความนิ่งของคุณด้วยก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่า บูธเลเวลขนาดนี้พวกผมตั้งศูนย์กันทุกตัวนะบอกไว้ก่อนเลยนะเริ่มต้น เราต้องยิงเพื่อหาศูนย์ก่อนเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะครับนะอันนี้ยิงจริงนะนั่นแหละ ไม่ได้โม้เดี๋ยวก็จะว่าไอ้พี่บอยแม่งเมค คือไม่มีใครเขามาสอนทริคอย่างเงี้ยซึ่งผมทริคอย่างนี้ผมก็ได้มาจาก นักล่ารางวัลหลายคนที่มาล่าในงานนะเขาถือมาเป็นปึ้งเลยเสียเป็นปึ้งเพื่อให้ได้กระเป๋าไป <laughs> เอาลายนั้นนี่แบบโหดมากมาดูกันเริ่มต้นเราก็ยิงหาศูนย์ก่อนครับเกมที่1เกมที่1ผ่านไปนะครับมาดูกัน เราพยายามยิงเพื่อหาศูนย์ว่า ตอนนี้ไอ้ปืนกระบอกเนี่ย มันอยู่ที่ระดับไหนนะครับจริงๆเจ้าตัวเนี่ยมันก็ไม่แย่นะ เพียงแต่ว่ามันจะกินซ้ายเห็นนะผมเล็งตรงกลางให้หันหลังอย่างนี้ดูนะครับผมเล็งตรงกลางมันเข้าไปซ้ายนิดนึงอยู่ในจุดนี้ซึ่งจริงน่ะเราต้องขยับมาอีกนิดนึงนะครับขยับเล็งเผื่อมานิดนึงอย่างกินซ้ายนะเราก็เล็งเผื่อขวานิดนึงนะครับ เหมือนกับว่าเราเล็งตรงหัวใจปุ๊บใช่ไหมตรงกลางเนี่ยมันเข้ามาทางนี้แล้วก็เล็งมาทางนี้นิดนึงนิดนึงนะครับมาดูกันเดี๋ยวอันนี้อันนี้มัน อันใหม่มาเดี๋ยวลองดูกันนะครับคือ ขั้นต่ำอ่ะ2อัน คือเป้าขั้นต่ำ2อันเพื่อจะรู้จักปืนเหมือนมุกบ่อยๆที่ผมชอบพูดว่าเฮ้ยผมคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมคุยกับปืนรู้เรื่องเนี่ยแหละครับคือคุณต้องคุยกับเขาก่อนแม็กที่1นะครับ แล้วก็ไปแม็กที่2นะครับ คราวนี้เรารู้แล้วมันกินซ้ายเราเล็งขวานิดนึงนะครับนะมาดูกันนะครับ โอเค มาดูผลลัพธ์กันครับ เอาตัวนิดนึงนะครับ ผมเป็นคนยิงปืนไม่ค่อยแม่นนะครับ โอเคไหม จะอยู่แถวกลางเกือบหมดเห็นไหมนะครับ จะอยู่แถวช่วงนี้หมด เห็นไหม คุณต้องการหัวใจตรงกลางใช่ไหมเห็นไหมนะครับ ทริคนี้เป็นทริคง่ายๆนะครับเบาๆ2ใบนะ อย่างในงานเนี่ย เกมละ60 บาทก็120 บาทนะครับ บางคนมาเป็นตั้งเลย <laughs> นั่นแหละ เพื่อที่จะหาศูนย์ เพื่อจะรู้จักปืนกระบอกนั้นก่อนที่จะยิงนะครับนะโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วเนี่ยเห็นไหมเช้านี้ณเวลานี้ก็ประมาณ 7 โมงนิดๆเรานอนที่นี่เราตื่นขึ้นมาเพื่อมาตั้งศูนย์ให้พวกคุณโอเคไหมบอกเลยว่า เราพยายามทำให้ดีที่สุดโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกสวัสดีครับ